สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้เราจะมาศึกษาคำอ่านและความหมายของคำศัพท์พื้นฐานวิชาภาษาไทยป .สี่ ในหน้าที่สอง ซึ่งอยู่ลำดับคำที่ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ เพื่อให้พวกเราอ่านและเขียนคำต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องค่ะ มาเริ่มต้นที่คำแรก คำว่า สมัญญา อ่านว่า สมัญญา มีความหมายว่าชื่อที่มีผู้ยกย่อง กุณฑล อ่านว่ากุณฑล มีความหมายว่าตุ้มหูหรือต่างหู ขนม อ่านว่าขนม มีความหมายว่าคิ้ว ขัตติยา อ่านว่าขัตติยา มีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดิน คำรน อ่านว่าคำรน มีความหมายว่าร้องหรือคำราม จำนันจา อ่านว่าจำนันจา มีความหมายว่าพูดหรือกล่าว โฉลก อ่านว่าฉโลก มีความหมายว่าโชคหรือโอกาส แดดาน อ่านว่าแดดาน มีความหมายว่าเกิดขึ้นในใจ ธรรมรงค์ อ่านว่าธรรมรงค์ มีความหมายว่าแหวน ณลาด อ่านว่าณลาด มีความหมายว่าหน้าผาก นัยนา อ่านว่านัยนา มีความหมายว่าดวงตา บรรพต อ่านว่าบรรพต มีความหมายว่าภูเขา บาทบง อ่านว่าบาทบง มีความหมายว่าละอองเท้า บิตุเรศ อ่านว่าบิตุเรศ มีความหมายว่าพ่อ พายัพ อ่านว่าพายัพ มีความหมายว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พินโย อ่านว่าพินโย มีความหมายว่ายิ่งขึ้นไป มหาอุด อ่านว่ามหาอุด มีความหมายว่าเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่ง อาวรณ์ อ่านว่า อาวรณ์ มีความหมายว่าอาลัย ยงยุทธ อ่านว่ายงยุทธ มีความหมายว่าการรบอย่างกล้าหาญ ยมนา อ่านว่ายมนา มีความหมายว่าแม่น้ำ ยักขินี อ่านว่ายักขินี มีความหมายว่านางยักษ์ ชลทาน อ่านว่าชลทาน มีความหมายว่าร่องน้ำหรือลำน้ำ ลัคนา อ่านว่าลัคนา มีความหมายว่าเวลาอันเป็นมงคล สไล อ่านว่าสไล มีความหมายว่าภูเขา สวาหะ อ่านว่าสวาหะ มีความหมายว่าคำกล่าวเมื่อจบการเสกเป่า สิงขร อ่านว่าสิงขร มีความหมายว่ายอดเขา สิทธา อ่านว่าสิทธา มีความหมายว่าฤาษี สินทบ อ่านว่าสินทบ มีความหมายว่าม้าพันธุ์ดี อนุกูล อ่านว่าอนุกูล มีความหมายว่าเกื้อหนุน และคำสุดท้ายคำว่าอภิวาท อ่านว่าอภิวาท มีความหมายว่าการกราบไหว้ จบแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าหากเด็กๆยังอ่านคำไหนได้ไม่คล่อง ให้เปิดดูซ้ำและฝึกอ่านจนคล่องค่ะ พบคุณครูในคลิปต่อไป สวีดัส สวัสดี บายบาย